ไอโปมาขอของคืนมาน้องขอปืนคืนได้ไหม
โอ้ โอ้ขอปืน โอ้ผมไม่ลงทุนอะไรเลย
มาแล้วน้องกูจับแล้ว
เองตกใจ
มากูไม่เลยไม่จ่าเลยโอ้โห กูเลยมายิงกูดิไม่ได้สองหนึ่งเลยหลบหลบหนึ่งหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาเฮ้ยเข้ามาเฮ้ยไม่ตายน้องไม่ตายแตกหนึ่งสวยหมดหมดหมดอุ้ยของเอากูตายหนีไว้น้องกูไปเลยสวยน้องสวยโอ้โหไอ้พวกไก่อะไอ้กูมาเลยกูมาอะไรอะสำหรับคนที่กลัวโทรศัพท์ร้อนคอมร้อนค่าไฟแพงแต่อยากปล่อยจอหรือ
จังหวะนี้สับ หนึ่ง สวย แบบ สวย แล้ว
เอ เอฟ เค ในเกมให้โหดขึ้นหรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขอนำเสนอแอป UgPhone เป็นแอปสำหรับ เอ เอฟ เค สำหรับคนที่อยากลองใช้ฟรีเพียงกรอกโค้ด ดี เอ อี เอ็น จี จี น้องๆก็จะได้เพชรสามารถเอาไปทดสอบใช้ได้ฟรีตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นมากมายให้ลองซื้อสำหรับเป็นเดือนเป็นปีเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับโอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng นะครับผมก็วันนี้เราก็จะมาอยู่แบบแบบเดิมอีกแล้วเช่นเคยนะครับและวันนี้พี่ก็จะไม่ได้มาเล่นคนเดียวนะในเกมนะคนดูพี่จะชวนน้องคนหนึ่งนะครับที่พี่เจอในเกมนะก็คือน้องลักกี้นั่นเองครับวันนี้ไม่รู้ว่าน้องลักกี้นอนหรือยังนะก็คือจะชวนมาเล่นนี่แหละก็ไปหาของเล่นหรือว่าทำคลิปเล่นอะไรกันประมาณนี้ครับทุกคนป่ะเดี๋ยวไปชวนกันดีกว่า let's go ก่อนจะไปรับชมนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจคลิปนี้ต่อนะทุกคนก็ถ้าใครไม่กดติดตามนะครับกดให้ด้วยนะครับทุกคนก็ฝากกดติดตามทีนะครับเพื่อไปหนึ่งแสน sub นะครับทุกคนไป let's go ไปปลุกน้องลักกี้มาเล่นกันสำหรับคนที่หาไอเทมเสริมนะครับหรือว่ามันนี่อยู่นะครับเดี๋ยวพี่ทิ้งไว้นี่เลยฮัลโหลลักกี้ว่างป้ามาเล่นกับพี่เลยดิเออเข้ามาเข้ามาเข้า Discord มาน้องทุกคนสงสัยว่าลักกี้คือใครย้อนไปวันวานนะครับก็คือพี่เจอเขาในเกมนะครับแล้วพี่อ่ะโดนมันนี่แหละเล่น snipe ใส่พี่ป้องพี่หล่นจากรถน้องมันแม่นมากครับคนดูตอนนั้นนะแล้วพี่ก็ชวนมันมาเล่นกับพี่อะไรประมาณนี้ครับคนดูประมาณนี้ครับเรื่องราว story เจอลักกี้นะครับประมาณนี้เจอบ้านพี่น้องบ้านพี่เลยมาบ้านพี่
โอ้ยบ้านหลังนี้ที่รักนี่หว่า
แสดงว่าไอ้ก็ดูคลิป YouTube พี่มากนี่หว่าเนี่ยโหบ้านคฤหาสน์
โอ้ยเต็มเลย
คืนสยองไม่สยองได้ไงอะน้องเยอะด้วยไม่ไหว
ยาวิ่งโมโรโทบ
ฮะภาษาอะไรวะ
โอ้โหไม่มีเจ้าอะไรนี่
มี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 ของอยู่พี่ของเก็บมาหนึ่งน้องเอ้ยมียาวิ่งว่ะสวยสวยได้ยาวิ่งมา เอาเฮ้ยลูกซองว้ายโง่
บอกใส่กูเลย
ว้ายกูรอดน้องรอดป่ะน้องรอดป่ะพี่มีของนะเว้ยมีแค่ระเบิดไฟ
ไปเลยเยอะ ลงหนึ่ง
สวยน้องเดี๋ยวพี่ไปช่วยเดี๋ยวพี่ไปช่วยไปเดี๋ยว
ลงเพิ่มลงเพิ่มดิ
เข้าแล้ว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 กินยาแล้วกินยาแล้วกินยาแล้วน้องไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอามาเก็บของเพิ่มดิ เก็บของดิ ที่บนบ้านนะจ๊ะบนบ้านนะจ๊ะ
ไปไปช่วยไปช่วยไปช่วยแล้ว เอากูแตกไอ้ยกูโดนไฟกูโดนไฟน้องโอ้ยชิบมาปาไฟใส่พี่อันนี้ถ้าพี่บอกว่าถ้าพี่ปาไฟใส่ตัวเองเดี๋ยวเสียทรงไว้คุณดูพี่เลยต้องบอกว่ามาปาไฟใส่พี่
เอาที่แตก ที่แตกแล้ว
<laughs> เฮ้ยลักกี้ทำไมนอนดึกจังวะน้องมันมันตีหนึ่งอะนะ
ผมผมนอนดึกผมแต่ผมตื่นเช้านะตื่นไปเลยทุกวัน
ตื่นเช้านี่ตื่นกี่โมงแปดโมงป่ะทะลุธงชาติอะทะลุชาติตรง
ตื่นตื่นหกโมงครึ่ง
อ๋อนึกว่าแปดโมงปะโถเอ้ย
ไม่มันไม่มีเรียนไงพี่ผมนอนโรงเรียนเอากีฬาสีผมไม่ทำอะไรแล้วมหกชิว
เฮ้ยรอบนี้เราเราต้องชนะนะเว้ยเราแก้มัน
ไปข้างนอกฮะ
เดี๋ยวพี่ชาร์จให้น้องพี่ว่าพี่เก็บหมดได้เว้ยเอ็งว่ามันโหดปะ
แต่ก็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 เป็น
เอาง่ายๆพี่เป็นกว่าน้องเดี๋ยวพี่โชว์ดู
เอาดิเก็บหมดโชว์เลยเก็บหมด
จริงๆเองไม่ต้องเข้าบ้านนะเดี๋ยวพี่บุกเองคนเดียว
อะไรพี่ในบ้านนะ
เออเดี๋ยวพี่บุกเอง
บนบ้านบนบ้าน
โดนโดนโดนเป็นไงเป็นไง
อุ้ยเรียบร้อยเซอย่างงี้ แตก
เป็นไง นั่นแหละอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อ้าวอยู่ไหนน้องอ๋ออยู่นี่เจอแล้วเฮ้ยมันอยู่ในบ้านมันมีในบ้านมีในบ้าน
หลังบ้าน
มันมีในบ้านอยู่น้อง
พี่หลังเข้านะ
ของเยอะของเยอะเอ้ยมันใครไม่รู้
เดี๋ยวพี่ดูของ
ใครไม่รู้ไม่มาน้อง แตกแตกหมดหมด
เออรีตัวยาเรียบร้อย
หมด
ไม่ทัน ต้องเก็บของรีตัว
เฮ้ยไม่มาเนี่ยน้องช่วยดิ ทีเดียวทีเดียวน้องตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียวไหวแล้ว
เอ้ยมีระเบิดไฟ เอ้ยยาหมดพี่อ่ะเอ้ยอ๋อพี่โรพี่โรสวยแตกแตกน้องหมดหมดหมดเฮ้ยอีกตัวหนึ่งไอ้เชี่ยกี่ตัวกันแน่วะเมื่อกี้พี่เห็นสองตัว
อยู่ยาแป๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเอาเก็บเก็บของดิน้องเก็บของดิเก็บของดิเดี๋ยวพี่เอง
พี่หลังเข้า
เฮ้ยน้องไม่ช่วยเลยอ่ะเฮ้ยลักกี้โอ้แตกกูแตกน้องโอ้ฝากสั่นต่อด้วยด้วยลักกี้
หลังเข้าพี่หลังเข้า เออพวกนั้นมันเซ็ตของได้เลย
เอาง่ายตอนนี้พี่เหลือแต่อาวุธประชิดละด้ามยาวแบบเนี้ย
อุ้ย
อุ้ยนี่คือแตกใช่ปะ
มีมีมีลองระวัง
น้องแตกแตกยังไงเอ็งแตกแตกยัง
สองตัวสามหูว้าว
โอ้แตกแล้วเหรอ มาแล้วน้องดูจ้าเลย
เอ็นตก
มาให้กูไม่เลยไม่จ้าเลยโอ้โห โอ้โหกูเลยมันยิงกูดิไม่ได้สองหนึ่งไม่ได้หลบหลบหนึ่งหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาเป็นมาแตกน้องหมดหมด
จังหวะนี้สับ หนึ่ง สวย อุ้ยเอาดีเก็บหมด
หมด
ของแท้
อืมของแท้
มาเลยจ้าโอ้ยของระเบิดครับ
ของแท้ก็คือของแท้น้องบอกแล้วไม่ใช่หรอกพี่เล่นที่เผื่ออยู่แล้วน้องเอาง่ายๆนะเหลี่ยมก็เป็นฝีมืออย่างหนึ่งของพี่นะเว้ยน้องไอ้ก็อย่าลืมดิ
บาดเจี๊ยบบาดเจี๊ยบ ของจานอ่ะตำรวจสับ
เนี่ยบ้านตรงเนี้ยเป็นจุดแลนด์มาร์กเลยที่เขาต้องซื้อกันอ่ะคนดูว่ามันมีตรงที่ลำยาเว้ยคือใครซื้อก่อนได้เปรียบอะไม่ดิเปิดไปไม่ได้ไม่ได้เผื่อโดนน้องตะแกละอุ้ย มันมาแล้วน้องพูดพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นไม่ได้ไม่ได้เหมือนกลัวเหมือนกูกลัวมึงอะไอ้รถมาดิอุ้ยเชี่ยอุ้ยน้องไหวปะวะเยอะนะเว้ยเยอะมากอะเยอะมากเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
เดียวมาแล้วเดียว คุณวัวเข้าปะ
เข้าเข้าดิน้องพี่หิวแล้วหิวโซ อย่าไม่กินอะไรมาเลยหิวมากเลยกินยาคู เรียบร้อยหิวมาแล้วปีศาจมาแล้วหนึ่งแตกแตกหนึ่งเฮ้ยเอาเข้ามาเฮ้ยไม่แตกน้องไม่ตายแตกหนึ่งสวยหมดหมดหมดอุ้ยของเอากูแตกน้องอุลสองสองอุลสองช่วยหน่อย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 น้องเอ้ยช่วยหน่อยของของกูของกูเอ้ยเชี่ยไม่สามโอ้โหไม่เล่นสามน้องแต่ไม่เป็นไรหรอกของพี่มีรอบนี้พี่เล่นลูกซองนะน้องลูกซองนะเฮ้ยเสียงรถใครมา
แตกหนึ่ง กด แล้ว มีมีมีผมผม อย่าลนพี่อย่าลนอย่าลน
อ๋อเสียงเองเหรอโอ้เสียงเองนี่หว่าก็ไม่บอกกันเลยน้องหูฟังพี่ดีน้องโหเจอพวกแม่งอีกแล้วเจอพวกมันอีกแล้ว
มือ ยังยัง ผมจะผมยิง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 เออนี่รับของรับของ
เอ้ยเดี๋ยวชนชนเลยไหมเอาเดี๋ยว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 ลุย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 เอาดิเรียบร้อยหมดเลยเนี่ยซับเบ้เลยเนี่ยซับเบ้ไม่รู้พูดอะไรพูดอะไรบ้างไอ้นี่พูดแค่ไม่หยุดเลยใครเนี่ยมีของหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยตัวเปล่าหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเฮ้ยพูดไม่หยุดเลยไม่น่ามีอ่ะพี่ไม่ช่วยแล้วน้องไอ้อุ้ยกาโก้
ยิงจ่าแล้ว ยังยัง
อุ้ย มันได้ขอนมาเลยไม่ได้มันได้ค้อนไปขอนอะไรวะ
แตก
ว้าแตกไม่ดี แตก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 ไอ้นี่พูดไม่หยุดนะไอ้นี่พูดไม่หยุดนะมึงพูดไม่หยุดเลยไอ้พูดไม่หยุดเหรอฮะมึงเป็นอะไรไอ้ไก่
เอ้ยมันมันเป็นอะไรเป็นอะไรเอ้ย
ไอ้ไก่ไอ้ไก่ไอ้ไก่ไก่ไก่
ไอ้ตัดหรือว่า
ไอ้เหี้ยชอบขำไอ้เหี้ยชอบมีของบริจาคบ้างไหมแบบของรัวยิงรัวๆมีบ้างไหมพี่ได้ลูกซองกากมากเลยวะ
ค้อนกับดักโร
นี่เก่งใจน้องโอ้ยขอบคุณมากน้องเล็บขอบคุณเนอะ
เหลือสองซอง
รอบนี้พี่เอาดาโก้มาแล้วพี่เอาดาโก้มาแล้วเนี่ย
พี่มียายาพี่กี่ขวด
พี่มียาอยู่น้อง
เอาไหมมีมีเก้าเมื่อกี้ได้เพิ่ม
เอ้ยมีอยู่มีอยู่มีอยู่เอาสองพอแล้วพี่สองพอแล้วเดี๋ยวก็ตกเว้ยโอ้โหบ้านหลังเดิมเลยว่ะ เราต้องรื้อว่ะรอบนี้เราต้องใช้ได้เฮ้ยเอ้าพี่ไหนวะหลังบ้านหลังบ้านน้องหลังบ้านโอ้ยเยอะตายสารหมดเลยสารหมดว้าตายพอดีหนึ่งแต่หนึ่งแต่หนึ่งน้องสวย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 ฮะดาโก้เหรอฮะ
อุ้ยพี่ห้า เดี๋ยวคุณนั่งเงี้ย
เอ็มพีห้า
อีน่าแตก
กำลังไปกำลังไป เอ้ยพี่มียาวอ่ะเดี๋ยวพี่จะหมดแตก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 หมดแตกหมดอีกตัวหนึ่งอยู่หลังบ้านน้องโอ้เยอะมาก
ตายฮะ
ครับผมมาดูนะครับผมเลย
เอ้ยตัวข่าววิ่งวิ่งเร็วจังวะมันแปลกๆนะ
จริง
อุ้ยหมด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 
เจนนะพี่ผมมาดู
หมดหมดหมดแตกแตกแตกหมดหมดเราหลีหมดเราหลีหมดเราหลีหมดโคตรโหดอันตรายจัดน้อง
โอ้กระสุนเอพีห้าซองร้อยห้าสิบมา
ตีเราโหดจัดมาสองแต่สยองสิบแบบนี้น้อง
เจนครับผมมาดูนะ
ใจเย็นอะไรวะมันอยู่ไหนวะ
ใจเย็นเลยครับไม่ใจเย็นแล้ว
มันอยู่ไหนวะ
อืมเลยผมมาดูครับ
โอ้มันอยู่ในห้องน้ำอะ ทำยังไงวะเนี่ยเข้ายังไงวะมันดันอะ
มีน่าแต่พูดจริง ไปไปไปพี่พี่พี่อย่าเพิ่งดูยาพี่
น้ำแดงสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้อง
เอารีบเหรอ
ไม่รีบหรอกไม่รีบหรอก มันพูดไม่หยุดเลยปะคิวแม่งเลยกันพูดไม่หยุดเลยปะไปเกิดใหม่ปะเฮ้ยไอ้ไอ้นี่แปลกๆนะไอ้เสื้อขาวระวังด้วยมัน
โอ้ย
มามา
แม่งวิ่งไวชิบหายเลยเหมือนโปรเลย ระวังด้วยแต่มันแบบโปรแบบไม่ยิงนะมันเป็นโปรคนดีอะนะแต่มันก็โปรอะเออ
พี่เอาถุงเลือดไหม
ใครก็เอาอะน้องพี่ไม่มีวะได้อยู่อะ
พี่มี เอ พี ห้าไหมเอากระสุนไหม
ไม่มี เอ็ม พี ห้า ว่ะไม่มีอะไรเลยมีแค่ดาโก้
เออมามาเข้าเข้าบ้านเข้าบ้าน
พี่จะให้ เอ็ม พี ห้า พี่อะน้องเกรงใจอะเกรงใจ
ไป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 บ้านพี่ดีกว่าไปบ้านพี่ดีกว่าเนี่ย เอ พี ห้าไปบ้านไหนพี่ไป
อุ้ยขอบคุณครับน้องเลิฟจะไปทำให้ผิดหวังเลยเดี๋ยวคิวร้อยเป็นร้อยเลยน้องอุ้ยขอบคุณเด้อเองก็รู้ว่าถ้าพี่ถือ เอ็ม พี ห้า เมื่อไหร่พี่โหดเท่านั้นนะน้อง
เออเราไม่ตกกันแล้วตกกับผมเจ็บ
พี่ว่าเองอะเก็บเร็วกว่าพี่อีกนะของอะเร็วมากอะปกติเดิมปะพี่พี่ว่าตีเดิมมันมีของเยอะไปแต่เราอะไม่ค่อยไหวมันเยอะมันเยอะมากๆแต่พี่เรามีกันสองคนไอ้นี่สไนแน่ไอ้นี่สไนแน่ชัวร์ชัวร์ชัวร์แต่พอแตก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 น้องหัวหัวหัวแตก อุ้ยไอ้ไอ้เจ็บมากเจ็บมากน้อง หมดหมดหมดมาสองสอง อีกตัวหนึ่ง หมดหมดหมด หมดตีหมดสวยสวยสวย
สวยหมด รถแม่ตัวฟรีเถอะอุ้ยทนายว่ะเหี้ยโคตรคมอ่ะแก
ในบ้านเยอะนะเว้ยในบ้านเยอะมากในบ้านเยอะมาก
เมื่อกี้เมื่อกี้ชอบผมเมื่อกี้ชอบผมเอาเอาดิกินยากินยากินยาอยู่กินยากินยากินยาไปแล้ว
มาสองไม่สยองได้ไงน้องลุยวู้ฮู้โอ้ยแตกสวยน้องแตกหมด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 สองตัวหมดโอ้ยเชี่ยโคตรเยอะเยอะมากเยอะมากเอ้ยไอ้เชี่ยโปนะระวังนะไอ้เชี่ยวิ่งเร็วมากเฮ้ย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 อยู่ไหนอะมันอยู่ไหน
หลับฟรีไฟ โอ้ย ตัวไข่ได้ของมาพี่ เอาก่อน
ไอ้ตัวขาวเฮ้ยมีดมามีดมาน้องมีดเข้าไป โอ้ยน้องกูเจ็บเฮ้ยน้องกูแตกน้องกูแตกโอ้ยสวยน้องไอ้เหี้ยมาพอดีสวยสวย สวยสวยสวยเว้ยไอ้เหี้ยนี่มันใครอยู่เนี่ยโอ้ยเฮ้ยน้องไอ้เหี้ยอุ้มกูอุ้มกูไป ตอกด้วยหน่อยกูอุ้ยไอ้เหี้ยกูแตกน้องเก็บไม่ได้เก็บไม่ได้เอ็มพีห้าตกเอ็มพีห้าตก
เอ้า ไปเลยไปเลย
ได้ได้เอ็มพีห้าปะ
ได้ได้ได้
เอาง่ายๆนะถ้าเลือดพี่แบบเยอะกว่านี้นะพี่เก็บหมดอะทั้งบ้านนะน้อง
เออเลือดพี่เลือดน้อยอยู่ อย่าวิ่งอย่าวิ่งไปด้วย อุ้ยสิบหกขวดเอาไปเจ็ดเลย
แบบนี้รักตายให้เจ็ดอันให้รักตายเลยน้องตอนเนี้ย
อุ้ยตังเจ็ดพันแล้วพาไปเก็บตังค์ได้พี่ไม่รถผมด้วย เอ้ยพวกนี้มันโดนเราแล้วว่ะ
เอาง่ายๆเรามาสองแต่ของครบจริงครับน้องเอ็งสองพี่รัวแค่แหละ
เออมาสองแล้วขอครบอ่ะมันซื้อซื้อยาซื้อยาซื้อยา
มันล่อซื้อหรือเปล่าน้องเชี่ยมันมาตัวเดียวไม่แปลกๆเลยมันล่อซื้อเปล่า ไม่โดนเจ็บมากมันเจ็บมากมันเจ็บมากเลย
เตะ มันดูดยาละ
พี่กินไปนึงพี่กินไปนึงกินอยู่กินอยู่กินอยู่
ขอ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 นะ
ฮะมันมันเล่นค้อนเหรอ
ขอ แต่วะ
มันเก็บไปแล้วมันเก็บไปแล้ว
อะไรพี่อะไรอะไร
เอาเลยเอาเลย
มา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 
เอาเลย
อุ้ย
บอกแล้วเฮ้ยโดนอะไรโดนเหรอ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 โอ้ยกูโดนโดนกูแตกเฮ้ยน้องแตกแตกมันแตกมันตายมันตายมันแตกหมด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  แตกหมดแตกหมด ว้าวอิ่มจับเฮ้ยเรากูแตกเฮ้ยน้องไอ้เหี้ยมันเยอะจังอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยแกสีขาวคนเยอะน้องช่วยพี่หน่อยเร็วเฮ้ยเฮ้ยโอ้พี่โอ้พี่หนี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 ให้ไวน้องกูไปเลยสวยน้องสวยวู้ฮู้ไอ้พวกไก่อะไอ้กูเป็นอะไรกูเป็นอะไรอ่ะไอ้เกมเป็นอะไรอ่ะไอ้เหี้ยเกมอย่างบั๊กอ่ะเกมอย่างโง่อ๋อพี่ตามมันเหลืองมาเนี่ยไม่รู้มันมีของหรือเปล่าน่าจะมีว่ะพี่ว่ามันน่าจะมีเว้ย
ผมรู้รู้ตัวว่ามันดักผมเลย
โดนโดนแตกวายดาโก้ได้มาอยู่น้องได้ต่อทุนอยู่
ว้าผมทิ้งผมทิ้งมันแดงครับผมทิ้งเอ้ยใครมา
เอ้ยไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้ไงที่พี่บอกเหมือนโปรวิ่งไววิ่งไวมากไม่เหรอวะ
ไอเนี่ยที่ผมบอกวิ่งไวเนี่ยพี่
เออใช่เหมือนกันมันวิ่งไวมากมันเหมือนโปร
วิ่งมาจัดเลยแบบวิ่งเหมือนโปรเลย ไปดีกว่าพี่ไปดีกว่า
เฮ้ยเชื่อมันวิ่งโคตรไวอ่ะ
มันมาแค่ไม่มีปืนแล้วโปรไม่มีปืน
เออ ไม่ได้ วันหมดอ่ะวันกลัวหมดอ่ะลิ้นปีศาจแบบ เฮ้ยอ้าวซุ่มโจรซุ่มโจรแบบนี้ก็มีของแตก
อุ้ยเอาดี
มีของไหมโอ้พี่มีของโอ้นึกว่ามีแม่งเอ้ยเก็บของอุ้ยไอไอไอแก๊งมันเยอะจังวะแก๊งเนี่ย
ไม่มีของ อย่าวิ่งในกรงพี่
แก๊งอินโดเหรอซีขาวเนี่ย
รู้ครับ
ไม่มีของเลย แตก อ้าวลองอ้าวเอาดิสวย อุ้ยไอ้เหี้ยมันเยอะจังวะงงวะใครเป็นใครบ้างเนี่ย ไอ้เหี้ยมันเล่นของเอ้ยไอ้เหี้ยมันเล่นคอนบ้าจัดไอ้เหี้ยอย่าอย่ายุ่งกับมันเฮ้ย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 ไอ้เหี้ยมันขึ้นรถพี่ไอ้เหี้ยมันมีด้วยกูแตกโอ้ยเหี้ย
พี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ร่วงนะ
กูแตกเฮ้ยน้องมันจะรื้อบ้านพี่แล้วเนี่ยมันมาเต็มเลย
ได้แต่เบอร์ได้สองอันได้ได้พีห้าเลย
เฮ้ยสไนโอ้สไนเยอะจังวะมันมันล้อมสไนเต็มเลยเนี่ย
พี่เอาคะแนนมาวะ
มีแต่สไนตุ้มตั้มตุ้มตั้มเนี่ย
มาก
อุ้ย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กัน
อุ้ยไอ้เหี้ยมันเข้าบ้านมันเข้าบ้านเหรอ
โอ้ดิกูเล่นดิไม่ใช่พวกกันกูเล่น
อุ้ยขอขอเอาของก่อนแล้วกันไม่รู้อ่ะ
มีมีมี ไม่ได้มีลูกซองด้วยว่ะ
โอ้ยมันมาอีกแล้ว
เอ้ยพี่พี่เก็บของเก็บของเก็บของ
เอาโว้ยของ
กูยิงกูยิงให้ยิงให้
ไอ้เชี่ยมันมันดูดไวจังวะพวกมันอะ มันดูดไวเกินจัดอะเฮ้ยหลังมานะสไนมานะอุ้ยไอ้เชี่ยมาเต็มเลยเนี่ยใครมั่งไม่รู้เนี่ยโอ้ยพันแล้วน้องโอ้ยหมดเลยเหรอ
แตก แตก
อุ้ยไอ้โหดว่ะน้องเก็บหมดเลย โอ้ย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  เยอะจังวะ เฮ้ยไอ้เก็บหมดเลยน้องเวอร์เอ็งก็เวอร์เกิน ไอ้ไอ้เชี่ยดูด
พกมาแล้วกูก็มาพกอะ
ไอ้เชี่ยดูดดูไป ไอ้ไอ้เชี่ยโป
ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้เชี่ยโประวัง ไอ้เชี่ยมาทุกรอบเลยโปแหละมันเอาของฟรีนะเว้ยมันไม่เล่นของอ่ะมันเอาของฟรีตลอดอ่ะ
ยิงยิงยิงอยู่ มาเร็วมาเร็ว อุ้ยใครมา
เฮ้ยอะไรในบ้านใครได้ยินอ่ะพี่ใครพูดไม่ได้ยินกูได้โอ้กูแตก
ทางไหนทางไหนทางไหน อุ้ยแข็งมาเต็มเลยว่ะ
แต่แต่รอบนี้มันมีเยอะมากเลยคนอ่ะคนพวกมันอ่ะโคตรเยอะอ่ะเรามีแค่สองคนอ่ะเดี๋ยวพี่รอดักคนในบ้านดีกว่าบ้านเนี้ยมันชอบมีคนมาเว้ย
เราสายดักดีกว่าโอ้ยยืนรอเลยโป๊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 
มามายังมามายังมามายัง
ไอตัวโป
บอกเข้าไปเหรอ
แต่โบไม่น่ามีของมั้ง
โอ๊ยมีนะมี
มีวะเอ้ยมีโป๊
เฮ้ยมันยิงมันยิงอะไรวะ
ข้างหลังข้างหลัง
มันทำอะไรวะ เอามันเข้าผิดไปเข้าผิดห้องเหรอมึงมานี่เอาเรียบร้อยแตกเรียบร้อยโง่ โง่ชิบหายไอ้โปมันขอของคืนมาน้องขอไปคืนได้ไหม
โอ้ โห โป โปขอปืน โอ้ผมไม่ลงทุนเลยเลย
เนี่ยตีเนี่ยเยอะนะเว้ย ตีเนี่ยเยอะมาก
มันเล่นในบ้านอ่ะมันมีตัวเลือกขวานอ่ะ
ระวังเออนี่ในบ้าน เฮ้ยเฮียมันมันกระดกยาอยู่เนี่ย ฮะ
อุ้ยอาร์
เฮ้ยฮะ
พี จี
อาร์ พี จี เหรอไหนอุ้ยเฮีย อาร์ พี จี จริง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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 คือมันยิงใครวะมันยิงบ้านตรงข้ามหรือว่ามันยิงพี่วะน้องฮะ มันยิงใคร มันยิงพี่เหรอ
ตัวนี้ตัวนี้
โอ้แตกแตก อาร์ พี จี แตกน้องไอ้ไอ้เฮียนี่
สวยสวย เก็บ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 
เฮ้ยเอาไอ้เชี่ยบ้านเป็นไรวะเอ้ากูยังไม่ได้ซื้อบ้านเอ้าไอ้เชี่ยเอ้าไอ้เชี่ยเอาไปหมดเลย
เฮ้ยไอ้กูได้ ตัว
เอ้ยเอามาโอ้ยใครไม่รู้เอาไปแล้วน้องโอ้พี่อดว่ะพี่อดได้พีจี
พี่พี่แดงกูโดนเกียน
เออเฮียไอเวทอ้าวกูโดนเลยเฮียกูแต
ไม่ พี่แม่งเอ้ยพี่แดงไหวยังได้
กกูไม่ได้ อาร์ พี จี ว่ะน้องโอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าอยากเป็นกำลังใจพี่คือกดไลค์กันเยอะนะครับแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับใครที่ไม่กดติดตามกดให้ด้วยนะครับทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
เหี้ย
คุณน่ะนางเอก ผมนะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมคิดได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี